สำหรับบ้านมือหนึ่งก็มองหาอยู่หลายที่ตัวบ้านมือหนึ่งบางทีมันก็พอเข้าใจนะครับว่าราคามันสูง แล้วเราก็อยากจะแบบผ่อนชำระในราคาที่ไม่เดือดร้อนเรามาก ก็ไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับเพราะว่าเซลล์ก็ให้ความสะดวกมาก ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อธนาคารเขาก็ดำเนินการให้ คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่เตรียมเอกสารก็ครบถ้วนสมบูรณ์ สวัสดีครับ ชื่อภูมินะครับ ทำอาชีพรับราชการครับ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset หมู่บ้านบุรีรมย์กับเซลล์น้องกระติบครับ เดิมทีก็อาศัยอยู่กับที่บ้านเป็นบ้านของคุณพ่อ แล้วก็อยู่กันมานานสักพักแล้ว แต่รู้สึกว่าบ้านมันเล็กไปแล้ว แต่ละคนก็จะมีครอบครัว แต่ยังอยากอยู่ด้วยกันอยู่ ก็เลยลองมองหาบ้านไว้สำหรับครอบครัว แล้วก็เพื่อให้พ่อกับแม่ที่เกษียณได้อยู่บ้านที่ใหญ่ขึ้น เดิมก็มองหาบ้านประมาณขนาดบ้านแฝดจนมาเจอ Facebook ของ Bangkok Asset มาก็ดูไปหลายหลังเหมือนกันจนมาเจอหลังเนี้ยก็เลยลองติดต่อกับเข้าไปทางเพจ ทางบริษัทก็ส่งเซลล์มาชื่อน้องกระติบเนี่ยมาดูแลเรา ที่ถูกใจบ้านก็อาจจะเป็นภาพแรกที่เห็นทาง Bangkok Asset เขาตกแต่งบ้านให้ดูมีความน่าสนใจ พอเราเห็นแล้วก็ถูกใจเราก็อยากเข้ามาเจอบ้านจริงๆ พอเห็นบ้านหลังนี้ครั้งแรกก็รู้สึกเออเหมือนบ้านใหม่เลย อาจจะผ่านการใช้งานมาแต่เขาตกแต่งทำมาแล้วไม่เหมือนกับบ้านมือสอง นะฮะสีสวยตกแต่งอะไรเรียบร้อยพอเราได้มาเราก็ตกแต่งเพิ่มอีกนิดเดียวก็เป็นบ้านของเราได้ ฮะ วินาทีแรกก็รู้สึกดีใจนะฮะ ยิ่งส่วนตัวนี่กู้ผ่านคนเดียวเลย เดิมก็ให้น้องมาช่วย แต่ว่าทางธนาคารเขาใจดีเราก็เลย ได้มา <laughs> ไม่ต้องเป็นภาระน้องอีก ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะยุ่งยากอาจจะต้องเดินเดินเรื่องอะไรมากกว่านี้ แต่พอเอาเข้าจริงๆก็ทางเซลล์เขาก็ดูแลดี ก็ประมาณว่าบริษัทเขาก็คงแนะนำมาให้มาช่วยเหลือเราทางด้านนี้ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากก็เตรียมเอกสารให้พร้อมตามที่เซลล์แนะนำ นะฮะ ก็แล้วก็รอเวลาแค่นั้นเอง <laughs> ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset นี่ทางบริษัทก็มีการแนะนำ แนวทางเออมีมีภาพโฆษณาที่ไม่ต่างจากของจริง ทางเซลล์ก็มีความรู้ได้รับการอบรมมาเพื่อมาแนะนำเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เตรียมแต่เอกสารไป ถึงเวลาน้องเขาก็ไปรับถึงที่พักเลย เราก็ทำตามที่เซลล์แนะนำ ครบถ้วนทุกขั้นตอน จนธนาคารอนุมัติทำให้เราดำเนินการซื้อบ้านได้ง่ายดายมาก ก็คงจะอยู่กับครอบครัวแหละครับ ก็เพียงแต่ขยับขยายจากที่เก่ามาอยู่ที่ใหม่ที่มันใหญ่ขึ้น มี ต้นไม้มีอะไรให้พ่อแม่ได้ปลูก ได้พักมีห้องนอนหลายๆห้องนะอยู่แยกห้องกันไป
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ